เพราะว่าพันธะเคมีเนี่ยมันคือแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอม เชื่อมอะตอมให้มาอยู่ด้วยกันเป็นโมเลกุล เพื่อให้ระบบเนี่ยมีพลังงานต่ำที่สุด หรือจะพูดอีกแบบก็คือเสถียรที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งพันธะในโลกแห่งเคมีเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆด้วยกัน โดยที่อันแรกเนี่ยมันก็คือ
พันธะไอออนิก
พันธะไอออนิกเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือแรงดึงดูดทางไฟฟ้าสถิตนะครับ เป็นการดึงดูดระหว่างประจุบวกกับประจุลบ ซึ่งไอประจุบวกและประจุลบเนี่ยมันก็คืออะตอมที่ผ่านการถ่ายโอนอิเล็กตรอนจากอะตอมหนึ่งไปยังอะตอมหนึ่งแล้ว โดยที่อะตอมที่ถ่ายโอนออกไปเนี่ยก็จะเป็นประจุบวก แล้วก็อะตอมที่รับอิเล็กตรอนเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นประจุลบ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ครับมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อธาตุอโลหะกับธาตุโลหะมาทำพันธะกัน โดยที่ธาตุโลหะครับเป็นธาตุที่มีพลังงานไอออไนเซชันต่ำก็มีแนวโน้มที่จะเกิดเป็นประจุบวกหรือว่าสูญเสียอิเล็กตรอน ส่วนธาตุอโลหะครับซึ่งมีอิเล็กตรอน affinity สูง ก็มีแนวโน้มที่จะรับอิเล็กตรอนเข้ามา แล้วก็กลายเป็นประจุลบนะครับ ซึ่งประจุบวกเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อเล่นให้มันว่าแอนไอออน ส่วนประจุลบเนี่ยเราก็จะตั้งชื่อเล่นให้มันว่าแคตไอออน cat ที่ไม่ได้แปลว่าแมว ยกตัวอย่างโซเดียมคลอไรด์เดียวดายคอมี โซเดียมมาจากโลหะ มีไอออไนเซชันต่ำ ก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวถ่ายโอนอิเล็กตรอนออกไป คลอรีนมาจากอโลหะ รับอิเล็กตรอนเข้ามา และทั้งสองก็ดึงดูดกันด้วยแรงทางไฟฟ้าสถิต และถ้าไปซูมดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ เราก็จะพบว่ามันครบออกเตตพอดี ใครยังไม่ดูคลิปออกเตตนะครับ ตรงนี้ หรือว่าตัวอย่างอื่นๆครับ ในพันธะไอออนิกก็จะมีแมกนีเซียมคลอไรด์โพแทสเซียมไอโอไดด์โพแทสเซียมออกไซด์ เป็นต้น เป็นดอก เป็นใบ
พันธะโควาเลนต์เลนเลน
พันธะโควาเลนต์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นธาตุอโลหะกับธาตุอโลหะมาทำพันธะกัน สิ่งที่ทำให้สารประกอบโควาเลนต์ต่างไปจากสารประกอบไอออนิกเนี่ยคือ แทนที่อิเล็กตรอนเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่ถ่ายโอนจากอะตอมหนึ่งไปยังอะตอมหนึ่งแต่มันจะอยู่ในลักษณะที่เป็นการใช้อิเล็กตรอนวงนอกร่วมกันเสียมากกว่า ก็เลยเป็นที่มาของชื่อครับโควาเลนต์โคที่แปลว่าร่วมกันวาเลนต์ที่หมายถึงวาเลนซ์อิเล็กตรอน ยกตัวอย่างสารประกอบชื่อดังนะครับ ก็อย่างเช่น น้ำคาร์บอนไดออกไซด์แอมโมเนีย เป็นต้น เป็นดอก เป็นใบ
พันธะโลหะ
พันธะสุดท้ายครับ พันธะโลหะ แน่นอนครับ ก็ตามชื่อเลยครับ มันก็คือโลหะกับโลหะ จุดเด่นอย่างหนึ่งของโลหะเนี่ยคือพลังงาน ionization ต่ำ electronegativity ก็ต่ำ ทำให้แรงที่ส่งไปถึงอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยหรือว่า valence electron เนี่ยมันน้อยนิดมากเลยใช่ไหมครับ สิ่งนี้ทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับพันธะโลหะครับ นั่นก็คือทะเลแห่งอิเล็กตรอน คืออิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วโครงผลึกโลหะเลยครับ แต่ยังอยู่กับโครงผลึกอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ไปได้ทั่วโครงผลึกโลหะ สิ่งนี้ครับทำให้นำไปสู่คุณสมบัติต่างๆของโลหะ ซึ่งเราจะมาลงลึกกันอีกทีในคลิปแยกย่อยของพันธะโลหะครับ ส่วนตัวอย่างพันธะโลหะนะครับ ก็จะมีทั้งโลหะอัลลอย แล้วก็โลหะบริสุทธิ์ครับ โลหะบริสุทธิ์ก็อย่างเช่น โซเดียม คอปเปอร์ เหล็ก ทองคำ แพลตินัม แคลเซียม หรือโลหะอัลลอยครับ หรือว่าโลหะผสมเนี่ย ก็อย่างเช่น ทองเหลือง หรือก็คือทองแดงผสมกับสังกะสี บรอนซ์ หรือก็คือทองแดงผสมกับดีบุก สแตนเลส หรือก็คือเหล็กกับโครเมียมผสมกัน อลูมิเนียมอัลลอย หรือก็คืออลูมิเนียมกับทองแดงผสมกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับพันธะโลหะ เป็นต้นเป็นดอกเป็นใบ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับโบร